สำหรับตลาดหุ้นกู้นะคะ ส่วนตัวก็มองว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่สดใสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะได้รับรู้ข่าวร้ายมาบ้างในตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับหุ้นกู้ Richy เองค่ะ รอบนี้เราจะมีการ เป็นรอบที่ 1 ของปี 2567 เลยนะคะ เป็นหุ้นกู้ที่เป็นมีหลักประกันนะคะ ดอกเบี้ย 7.1% นะคะ ก็เป็นระยะเวลา 1.9 เดือนนะคะ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเลยนะคะ ก็เป็นหุ้นกู้ที่ระยะเวลาไม่ยาวค่ะ มีหลักประกันนะคะ แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยตลอดเป็นช่วงๆในช่วงทุกๆ 3 เดือนเลย เงินที่เราได้ในรอบนี้นะคะ จะเป็นการนำไปคืนหุ้นกู้ตัวเก่าที่จะครบกำหนดในช่วงเดือน 8 ถึงเดือน 9 นะคะ แล้วก็จะนำไปหมุนเวียนในธุรกิจด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งคาดว่าผลประกอบการปีนี้ของตัว Richy เองจะมีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าเราจะมีโครงการที่ พร้อมที่จะรับรู้รายได้ในช่วงไตรมาส 4 นะคะ ก็คือโครงการ Rich Point วุฒากาศ โครงการนี้เนี่ยก็ขายไปได้แล้วเกินครึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณ 800 กว่าล้านละ ก็จะทำให้งบปีนี้ของ Richy ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็มีการเติบโตนะคะ นอกเหนือจากนี้บริษัทเองก็ยังมีสินทรัพย์ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เรามีเนี่ย เรามีอย่างบางโครงการนะคะ เรามีทรัพย์สินอยู่ 3,000 กว่าล้าน หนี้สินเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 400 เท่านั้นเอง ซึ่งทำให้เรามีตัวทรัพย์สินที่เยอะมากเกินมูลค่าหนี้ไปด้วยค่ะ DE ratio ต่างๆ เราก็เลยจะไม่สูงด้วยประมาณแค่ 1.3 เท่านั้นเองนะคะ ก็อยากจะขอให้ความมั่นคงกับนักลงทุนนะคะ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่าถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อโบรกเกอร์ได้ หลักประกันหุ้นกู้นะคะสำหรับรอบนี้เนี่ยเราให้ถึง 120% ก็คือ 1.2 เท่าของยอดเงินกู้เลย ซึ่งก็คือใดๆก็ตามเนี่ยนักลงทุนหรือผู้ซื้อหุ้นกู้เนี่ยจะไม่เสีย มีความเสี่ยงในการเสียเงินต้นน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลักประกันที่เรานำมาในรอบนี้ค่ะ ก็คือ2โครงการนะคะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมติดรถไฟฟ้าทั้ง2สายนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือRich Park พหลโยธิน 59 อันนี้ก็เป็นตึก Mixed Use ค่ะ แล้วก็ติดรถไฟฟ้า0เมตร ลงจากหน้าโครงการเข้าไปมี retail ข้างล่าง ขึ้นข้างบนก็เป็นคอนโดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักประกันชิ้นแรก ชิ้นที่ 2 คือ The Rich สาทรวงเวียนใหญ่นะคะ อันนี้ข้ามจากแม่น้ำเจ้าพระยาจากสาทรไปแค่สถานีที่ 2 เองก็ถึงแล้วนะคะ เป็นโครงการที่คนในเมืองมาเช่าพักเยอะมาก แล้วก็มาซื้อเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ติดรถไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน ก็เป็นโครงการคุณภาพทำเลไข่แดงของ Richy นะคะ ซึ่งเรานำมาเป็นหลักประกันที่สูงกว่ามูลค่าหุ้นกู้ให้นักลงทุนได้อุ่นใจด้วยค่ะ ค่ะจริงๆเรา Richy เองเรามี Engine ไม่ใช่แค่ Engine เดียวในเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะเรายังมี Engine อื่นๆอีกถึง4 Engine ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมนะคะซึ่งกลุ่มนี้จะ target นักท่องเที่ยวโดยตรงนะคะธุรกิจไลฟ์สไตล์ซึ่งเป็น Community Mall ต่างๆนะคะแล้วก็ธุรกิจสุขภาพด้วยเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวที่เติบโตในรอบนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจการท่องเที่ยวที่เราทำโรงแรมอย่างมากนะคะอันนี้ก็จะได้อานิสงส์เต็มๆเพราะว่าเรามีการเปิดโรงแรมไปหลังช่วงโควิดจบนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆกลับมาเนี่ย occupancy เราก็ 90 ทันทีเลยก็ทำให้ feedback ดีมากๆแล้วเหมือนคนแห่กันกลับมา มาเที่ยวนะคะก็ทำให้ทุกอย่าง ramp up ได้ดี location นี้ด้วยความที่อยู่ใน medical hub ด้วยเหมือนกันนะคะการท่องเที่ยวและ medical hub ซึ่งเติบโตเนี่ยก็เลยเราเองก็เลยได้อานิสงส์ของทั้งสองแกนนี้เต็มๆเลย
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ